ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดดาว ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ
พี่ยิ้มครับ แล้วก็พี่คิมคนสวยค่ะ แถวสุดท้ายนะคะพี่พี่ๆแถวสุดท้ายนะครับแถว
หนึ่งสองสามยิ้มครับ ก็วิดีโอไหมฮะโอเค นี่ครับพี่คนนี้นะฮะคนนี้เป็นขันทีนะครับทำหมันมาแล้วนะครับ เอาจริงหนึ่ง สอง สามครับ เชิญครับเชิญครับ ไม่เป็นไรฮะ ขอ ขอรบกวนช่างภาพทุกท่านนะครับ
เตรียมเลย
ถ้าถ่ายกรุณาครึ่งตัวนะฮะ
เลย
ครึ่งตัวนะฮะ ปิดนะฮะผม safe ที่สุดแล้วผม safe ที่สุดแล้ว
โยกกันเขา
ไม่มีใครแย่ง
ผมรวบคำถามให้มีแฟนหรือยังหรือว่าสเปคไหนอะไรยังไงได้ดอกไม้รู้สึกไงบ้างอยากบอกอะไรกับบ่าวสาวครับผมประหยัดเวลาให้เต็มที่เลยครับ
ไม่มีแฟนค่ะโสดค่ะก็อยากจะบอกเราสาวว่ามีความสุขมากๆวันนี้แล้วก็ที่ได้เห็นน้องที่เรารู้จักมาตั้งแต่เด็กอ่ะดูแลน้องให้ดี ห้ามขัดใจนะคะ เพื่อนเจ้าสาวดุมากนะคะที่นี่ ค่ะ
เหมือนไม่ไม่ใช่คำขอเหมือนเป็นคำสั่ง อะไรประมาณนี้ โอเคได้ช่อดอกไม้ครับขอเสียงปรบมือกับพี่อั้มพัชราภา โอเคถ่ายภาพก่อนนะครับ
ไม่ได้เตรียมเลยค่ะไม่มีการเตรียมไม่เตรียมเลย
โอเค
ใช่ ใช่ใช่ได้เลย
ฝากกดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ